สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะเป็นปุ่มการใช้งานนะคะของกล้อง Total Station นะคะ เป็น Sokkia นะคะรุ่น IM52 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปุ่มการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าจอนะคะของตัว Sokkia IM52 นะคะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ให้กดประมาณ 1-2 วิค่ะ ต่อมานะคะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ กด1ครั้งนะคะ เมื่อเรากดอีก1ครั้งนะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ สังเกตเห็นตรงหน้าจอนะคะ จะเป็น จุดกระพริบตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะปุ่มดาวนะคะ เป็นปุ่มตั้งค่าทั่วไปของตัวกล้องนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นการตั้งค่าชดเชยของตัวกล้องนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องการจะเปิดหรือว่าปิดนะคะ เป็นการ ชดเชยนะคะ แนะนำนะคะว่าให้เปิดไว้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่าความเข้มของหน้าจอนะคะ เราสามารถ ตั้งค่าได้นะคะว่าเรานะคะต้องการจะให้หน้าจอนะคะมีความเข้มเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะเป็นความสว่างของสายใยกล้องนะคะ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเลือกยิงกับเป้านะคะ ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าเราต้องการจะ ใช้ตัวกล้องนะคะ ยิงไปกับแผ่นชีตนอนปริซึมหรือว่าปริซึมค่ะ เมื่อเราตั้งค่า หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด enter นะคะ สำหรับปุ่ม F1 F2 F3 F4 นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ปุ่มคำสั่งของหน้าจอนั่นเองค่ะ ต่อมาปุ่ม ESC นะคะ เป็นปุ่มออกจากคำสั่งต่างๆนะคะ ตัว BS ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มลบตัวอักษรที่พิมพ์ผิดค่ะ ปุ่ม Shift นะคะ เป็นปุ่มลัดนะคะ ในการเปลี่ยนหน้าเป้านะคะ เมื่อเรากดนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยน ตามนะคะ ค่ะ ปุ่ม Shift นะคะ ยังเป็นปุ่มเปลี่ยนตัวอักษรจาก เป็นปุ่มเปลี่ยนตัวอักษรตัวเลขนะคะ เมื่อเรา พิมพ์นะคะ ตัวอักษรและต้องการเปลี่ยนเป็นตัวเลขเราสามารถกด Shift นะคะ ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยนให้เราได้ค่ะ ต่อมาปุ่มฟังก์ชันนะคะ เป็นการเปลี่ยนหน้าตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะอยู่หน้า 3 นะคะ เมื่อเรากดปุ่มฟังก์ชันนะคะ หน้าจอนะคะก็จะเปลี่ยนนะคะ ตาม นะคะ ต่อมาปุ่ม Enter นะคะ คือปุ่มตกลงคำสั่งต่างๆนะคะ แล้วก็ปุ่มกดขึ้นลงซ้ายขวานะคะสำหรับปุ่มการใช้งานนะคะของ SOKKIA IM-52 นะคะ ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถเข้ามา test ตัวกล้องนะคะ และเข้ามาเลือกชมสินค้านะคะ ได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ใน Max Value คลอง2ค่ะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางนะคะ ได้ที่เบอร์ 021026854 ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ Line แอดค่ะ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ